อากาศดีจังเลย
ต้องขอบคุณคุณยายมากนะคะ ที่พาพวกเรามาเที่ยวน้ำตก
อ้าวอยู่ทางนี้กันเองหรือ
จะยาย แล้วนั่นน่ะ ยายซื้ออะไรมาเยอะแยะจ๊ะ
ก็ขนมนมเนยนะจ้า บรรยากาศดีจัง เรื่องที่ยายจะเล่าในวันนี้เกิดขึ้นที่ดินแดนที่เรียกว่า เมโสโปเตเมีย ปัจจุบันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอิรัก
โอ้โห ดูสิ นอกจากจะฟังเรื่องราวต่างๆแล้วยังได้เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์อีกด้วย
ใช่ บุคคลสำคัญวันนี้ มีชื่อว่าอับราฮัม ชื่อเดิมของเขาคืออับรามและครอบครัวของเขา อับรามเชื่อแล้วก็ไว้ใจในพระเจ้าองค์เดียวคือพระเจ้าผู้สร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวต่างๆพระเจ้าตรัสกับอับราม ให้ออกจากบ้านไปอย่างที่อีกแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลออกไป และพระองค์ก็ทรงสัญญาว่าจะยกประเทศใหม่นี้ให้กับอับราม และลูกหลานของเขา เวลานั้นอับรามอายุได้75ปี เขาได้พานางซารายภรรยาและโลดหลานชายน่ะไปด้วยพร้อมทั้งคนใช้ฝูงสัตว์อีกมากมายและทรัพย์สมบัติของเขาที่ได้สะสมไว้
อับรามเอ๋ย เจ้าอย่ากลัวเลย เราเป็นโล่ของเจ้า บำเหน็จของเจ้าจะยิ่งใหญ่
ข้าแต่พระเจ้า พระองค์จะทรงโปรดประทานอะไรแก่ข้าพระองค์ ด้วยว่าข้าพระองค์ยังไม่มีบุตรเลย ถ้าพระองค์มิได้ทรงประทานบุตรแก่ข้าพระองค์ แต่เอลีเยเซอร์ชาวเมืองดามัสกัสคนนี้ จะเป็นผู้รับมรดกแทน
ไม่ใช่ คนนี้จะไม่ได้เป็นผู้รับมรดกของเจ้า แต่บุตรชายของเจ้าเองจะเป็นผู้รับมรดกของเจ้า เจ้าจงมองขึ้นดูฟ้า ถ้าเจ้านับดาวทั้งหลายได้ก็นับไปเถิด เพราะพงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมากมายอย่างดาวนั่นแหละ
นั่นใคร
ข้าเองพี่
มีอะไรหรือสาราย ดูสิหน้าเจ้าเป็นกังวลเชียว
พี่ จนถึงบัดนี้พระเจ้าไม่ทรงโปรดให้ข้ามีลูก พี่ ข้าว่า
อ้ำอึ้งอยู่นั่นแหละ จะพูดอะไรก็พูดมาเถอะข้ากำลังฟังอยู่
พี่จำนางฮากาคนรับใช้ของเราได้ไหม
จำได้
คือว่าไหนๆอ่ะข้าก็ไม่สามารถมีลูกให้พี่ได้ ข้าจึงคิดว่าข้าจะมอบนางฮากาให้ท่าน บางทีอ่ะข้าอาจจะได้ลูกจากนางก็ได้
เจ้าแน่ใจหรือ
แน่ใจจ้ะ
ถ้าเป็นความประสงค์ของเจ้า ข้าก็จะทำตามที่เจ้าบอก
คุณยาย ถ้าเป็นหนูริน หนูรินไม่ยอมทำอย่างนี้หรอกค่ะ
แสดงว่าเธอน่ะขี้หึง
แน่นอนอย่ะ ของของใคร ใครก็หวง
เอาละเอาละอย่าเพิ่งเถียงกันเลยฟังยายต่อดีกว่านะ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่ออับรามอยู่ในคณาอันได้10 ปี และเมื่ออับรามได้ทำตามนางซารายบอกหลังจากนั้นนางฮากาก็ตั้งครรภ์แล้วก็เกิดความยะโส ก็แสดงกิริยาดูถูกนางซารายจนกระทั่งนางเนี่ยทนไม่ได้ก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้อับรามฟัง
พี่ ข้าอุตส่าห์ไว้ใจมอบนางให้เป็นเมียของท่าน แต่เมื่อนางรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์นางก็แสดงกิริยาดูถูกข้า
นางฮากาเป็นคนของเจ้า เจ้าจะทำอะไรก็ตามใจ
พี่เป็นคนพูดเองนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นในภายหลัง มาโทษข้าไม่ได้นะ
รับรอง
จากนั้นซารายก็เคี่ยวเข็นนางฮากาจนนางเนี่ยทนอยู่ไม่ได้จึงหนีไป
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย
ฮากา เจ้ากำลังจะไปแห่งใด
ข้าหนีนายของข้ามา
ฮากา เจ้าจงกลับไปหาเจ้านายของเจ้าเถิด และยอมเชื่อฟังนาง ตอนนี้เจ้าก็ตั้งครรภ์ พระเจ้าทรงรับรู้ถึงความทุกข์ของเจ้าแล้ว จงกลับไปเถิด
นางฮากาก็กลับไปทำงานกับนางซารายจนกระทั่งคลอดบุตรเป็นชาย อับรามก็ตั้งชื่อให้ว่าอิชมาเอล เวลานั้นอับรามอายุได้ 86 ปี และเมื่ออับรามอายุได้ 99 ปี พระเจ้าก็ปรากฏต่อเขาแล้วก็ตรัสว่า
เราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เราจะทำพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้า เราจะทวีพงศ์พันธุ์ของเจ้าให้มากขึ้น ชื่อของเจ้าจะไม่ใช่อับราม เจ้าจะมีชื่อใหม่ว่า อับราฮัม เพราะว่าเราจะให้เจ้าเป็นบิดาแห่งประชาชาติมากมาย เราจะให้ดินแดนที่เจ้าอาศัยอยู่นี้ คือแผ่นดินคานาอันทั้งสิ้นแก่เจ้า และแก่เชื้อสายของเจ้า ให้เป็นกรรมสิทธิ์นิรันดร์ และเราจะเป็นพระเจ้าของเขา นี่คือพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้า ซึ่งเจ้าจะต้องรักษาไว้จนถึงเชื้อสายของเจ้า คือผู้ชายทุกคนจะต้องเข้าพิธีสุนัต ส่วนนางซารายภรรยาของเจ้า เจ้าอย่าเรียกนางว่าซาราย แต่จงเรียกนางว่าซารา เราอวยพรให้นางมีบุตรชาย นางจะให้กำเนิดแก่ชนหลายชาติ กษัตริย์ของชนชาติทั้งหลายจะมาจากนาง
<laughs> พระองค์ท่าน ข้าพระองค์มีอายุตั้ง100 ปี จะมีบุตรได้อย่างไร ส่วนซารายก็ปาเข้าไป90 ปีแล้ว จะคลอดบุตรได้ยังไงกัน พระองค์ท่าน ถ้าเป็นไปได้ ขอให้อิสมาเอลได้เป็นผู้รับพรนี้เถิด
ไม่ใช่อย่างนั้นอับราฮัม นางซาราจะคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้เจ้า จงตั้งชื่อว่าอิสอัค เราจะตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับเขา เป็นพันธสัญญานิรันดร์แก่เชื้อสายของเขา ส่วนฝ่ายอิชมาเอลนั้นเราก็ฟังเจ้าแล้ว เราจะอำนวยพรแก่เขา เราจะให้เขาเป็นชาติใหญ่ชาติหนึ่ง แต่พันธสัญญาของเราจะตั้งไว้กับอิสอัค ผู้ซึ่งซาราจะคลอดปีหน้าในฤดูนี้
ข้าพระองค์ยินดีทำตามคำบัญชาทุกประการ โดยข้าพระองค์ อิสมาเอล และชายทุกคนที่อยู่กับข้าพระองค์ จะทำการเข้าสุนัต และจะถือปฏิบัติเช่นนี้ไปชั่วชาติพันธุ์
จากนั้นพระเจ้าก็ทรงเมตตาให้ซาร่าเนี่ยตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายมีชื่อว่าอิสอัค อับราฮัมก็ทำพิธีเข้าสุนัตให้แก่อิสอัคและอับราฮัมก็รักอิสอัคมาก
เอ เจ้าลูกคนนี้บอกให้เล่นอยู่แถวนี้ มันดันไปเล่นแถวไหนก็ไม่รู้
พ่อ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ตกใจหมดเลย เล่นอะไรก็ไม่รู้
ผมขอโทษครับ แต่ผมเห็นพ่อเดินไปเดินมา ผมก็เลยงง ก็ลองเดินตามนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก แต่คราวหน้าคราวหลังแล้วก็ อย่าไปไหนไกลนะ ให้เล่นบริเวณบ้านก็พอแล้ว
ครับพ่อ
ดี ปะ ไปทานข้าวกัน เย็นมากแล้ว กินข้าวเสร็จจะได้พักผ่อน
อับราฮัม อับราฮัม
โอ้ พระผู้เป็นเจ้า
อับราฮัม
พระเจ้าข้า
เจ้ารักอิสอัคมากหรือ
รักมากพระเจ้าข้า
ถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้เวลาเช้ามืด เจ้าจงพาอิสอัคที่เจ้ารักไปยังแคว้นโมริยา และถวายเขาเป็นเครื่องบูชาบนภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งเราจะบอกแก่เจ้าอีกครั้งหนึ่ง
พระเจ้าข้า อิสอัค
ครับพ่อ
มาหาพ่อหน่อยสิลูก มาให้พ่อกอดให้ชื่นใจ
พ่อ พ่อกอดข้าแน่นเชียว
ลูกเอ๋ย พ่ออยากจะให้เจ้ารับรู้ว่า พ่อรักลูกมาก เจ้าเกิดมาในยามที่พ่อแม่ชรา เจ้าเกิดมาอย่างอัศจรรย์ พระเจ้า สัญญากับพ่อว่า พระองค์จะให้พงพันธุ์ของเรา มากมายดังดวงดาวบนท้องฟ้า
พ่อพูดอย่างนี้ จนข้าจำได้ขึ้นใจ ข้าก็มั่นใจไม่เคยสงสัยเลย
เฮ้ย อิสอัคลูกเอ๋ย พรุ่งนี้ลูกต้องตื่นแต่เช้ามืด เพื่อเดินทางไปภูเขาโมริยากับพ่อ
เราไปทำไมครับ
เราจะไปถวายเครื่องเผาบูชาแด่พระเจ้าที่นั่นด้วยกัน
ครับพ่อ
เจ้าสองคนนั่นน่ะ มาหาข้าหน่อยสิ
ครับนาย
เจ้าจงไปเตรียมลาและฟืนให้เต็มหลังลานะ ข้ากับอิสอัคจะไปที่โมริยา เพื่อถวายเครื่องบูชา เตรียมของที่จำเป็นสำหรับการเดินทางไปด้วย อ้อ แล้วเจ้าสองคนก็ไปด้วยนะ
ครับ
นี่เจ้าสองคน เราเดินทางมาได้3 วันแล้ว เรามองเห็นภูเขาที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ เจ้าไปเฝ้าลาที่นั่นเถอะ ไม่ต้องตามเราไป ส่วนเรากับลูกจะเดินทางไปที่โน่น นมัสการพระเจ้าแล้วจะกลับมาพบเจ้า
ครับนาย
อ้อ เอาฟืนสำหรับเผาเครื่องบูชามาด้วย เราจะใส่บ่าของลูกชาย ส่วนเราจะถือไฟกับมีด เราไปแล้วนะ
ครับ
พ่อครับ
มีอะไรหรือ ลูกมองหาอะไร
มีไฟและฟืนแต่ลูกแกะสำหรับเครื่องเผาบูชาอยู่ไหนครับพ่อ พ่อลืมมาหรือเปล่า
ลูกเอ๋ย ลูกไม่ต้องกระวนกระวายหรอก พระเจ้าจะทรงจัดหาลูกแกะสำหรับพระองค์เอง เป็นเครื่องเผาบูชา มา รีบเดินทางต่อเถอะ เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยครับ
ดีแล้วล่ะ ลูกเอ๋ยมานี่ลูกมา
ครับ อ้าวพ่อ พ่อมัดผมทำไมหรือครับ
ลูกไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น พ่อเชื่อและวางใจในพระเจ้า พ่อถึงทำตามที่พระเจ้าทรงบอกทุกอย่าง เอาละนะ พ่อจะวางลูกบนฟืนบนแท่นบูชานี้ ลูกพ่อ
ครับ
อย่าลืมตานะลูก
ครับพ่อ
ดี น่ารักมาก
พ่อครับ
หืม ว่าไง
แม้ผมไม่เข้าใจ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกก็คือ
อะไรล่ะลูก
ผมรู้ว่าพระเจ้ารักผม และพ่อก็รักผม
ใช่ลูก พ่อก็รักลูก เอาละนะ หลับตาได้แล้วคนดี
อับราฮัมหยุดเดี๋ยวนี้ จงเก็บมีดของเจ้าเสีย
พระเจ้าข้า
อย่าแตะต้องเด็กนั่น หรือกระทำอะไรเขาเลย เพราะบัดนี้เรารู้แล้วว่าเจ้ายำเกรงพระเจ้า และไม่ได้หวงบุตรชายของเจ้า แต่ยอมถวายบุตรชายคนเดียวของเจ้าให้เรา เจ้าจงหันไปดูข้างหลังของเจ้าสิ ให้เจ้าจัดการกับแกะตัวนั้น มาถวายเป็นเครื่องเผาบูชาแทนบุตรชายของเจ้า เราไปละ
อิสอัค
พ่อ
ดูสิโหกอดพ่อแน่นเชียว โธ่ลูกพ่อ ตกใจมากไหมลูก ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวพอพ่อนำแกะตัวนั้นมาถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า เราจะเดินทางกลับบ้านด้วยกัน และถ้าลูกของพ่ออยากไปเที่ยวที่ไหน พ่อจะพาไปเองนะ
จริงๆนะพ่อ
จริงสิ
ผมรักพ่อที่สุดในโลกเลย
ไป
เป็นอะไรกันถอนหายใจดังเชียว
ก็มันโล่งอกนี่ยายนึกว่า
นึกว่าอะไร
ก็นึกว่าอับราฮัมจะต้องสูญเสียลูกโดยน้ำมือตัวเองซะแล้ว
แต่บทเรียนของอับราฮัมก็สอนเราได้ดีมิใช่เหรอ ตามี ข้าขอให้แกน่ะสรุปแทนข้าหน่อยสิ ว่าเราอ่ะได้อะไรบ้างจากเรื่องของอับราฮัม
ได้เลยหลายคนอาจสงสัยว่าอับราฮัมจะฆ่าลูกของตนเองได้อย่างไร มันก็คงเป็นความทุกข์ใจอย่างมหาศาลเลยทีเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้แน่แก่ใจก็คือ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าเป็นผู้ประทานอิสอัคให้กับเขา ซึ่งเขาก็มีอายุมากนำซ้ำภรรยาก็เป็นหมัน พระองค์ยังให้ได้ พระเจ้าพร้อมจะช่วยเขาได้ในทุกเรื่อง แม้เขาไม่รู้ว่าพระเจ้าจะช่วยยังไง แต่เขาก็เชื่อฟังทำตามพระเจ้าบอกทุกอย่าง พระเจ้าเห็นแล้วว่า อับราฮัมเชื่อฟังพระเจ้าอย่างแท้จริง พระองค์จึงจัดเตรียมลูกแกะไว้บนภูเขา ใครจะคิดได้ว่าบนภูเขานั้นจะมีลูกแกะที่ไม่มีตำหนิอยู่ที่นั่น ถ้าพระเจ้าไม่ได้จัดเตรียมให้ไว้ ดังนั้นเราก็ควรที่จะเชื่อฟังพระเจ้าในทุกเรื่องเหมือนกัน
เอาละพวกเรายายว่านะเดี๋ยวเรามาพักกินข้าวเที่ยงกัน